สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ Skaterrun นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การวิ่งของผมนะแต่ยังไม่ได้วิ่งนะส่วนใหญ่ คนจะวิ่งไปแล้วแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะแต่ผมขอแชร์ประสบการณ์ก่อนวิ่งเลยคือง่ายๆไม่ทำได้แล้วมาพูดนะขอพูดก่อนทำแล้วกันจะ ได้รู้กันว่า <laughs> มันจริงไม่จริงนะแต่ข้อมูลพวกนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเกี่ยวกับการวิ่งห่วยๆของผมนะแล้วอยากไป 42 นะครับแล้วแถมยังไม่มีเวลาซ้อมอีกนะไปดูกันดีกว่าว่าผมจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับไปดูครับ 42K นะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าจะง่ายจนเกินไปนะครับหรือว่าจะยากจนเกินไปนะครับแต่คนทำได้แล้วก็ว่าง่าย <laughs> ทุกคนทำยังไม่ได้ก็ว่ายากนะครับก็แล้วแต่พิจารณาแล้วกันนะอย่าลืมนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมเป็นคนวิ่งไม่เก่งนะครับต้องบอกก่อนวิ่งไม่เก่งและเสือกแถมไม่มีเวลาด้วยนะผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าผมจะทำยังไงให้ ไปจนครบ 42K นะครับ งานที่จะถึงเนี่ยคืองานพัทยา Marathon ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ผมได้สมัครตอนที่ยังไม่เจ็บนะแล้วครั้งนี้ก็เจ็บก็ไม่มีเวลาซ้อมนะครับไม่มีเวลาซ้อมปกติผมจะซ้อมอาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งนะครับก็ไม่มีเวลาซ้อม แล้วก็งานที่แล้วก็คืองานที่ระยองอันนั้นผมไม่ถือว่าซ้อมนะการวิ่งแล้วก็เดินจนมากเกินไปอ่ะมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับผมมันอาจจะทำให้เราจะบอกไงเจ็บมากกว่าเดิมด้วยคือเป็นประเด็นหนึ่งเลยละกันให้เป็นประเด็นหนึ่งเลยคือเจ็บครับพยายามรักษาตัวให้หายก่อนนะหายหรือว่าดีขึ้นนะครับรู้ว่ามันไม่ เจ็บกว่าเดิมอะไรเงี้ยต้องหายก่อนนะครับเพราะว่าทำไม เราเดินทางไกลนะครับ10 กิโลยังไม่เท่าไหร่นะครับเหมือนครั้งที่แล้วที่ผมวิ่งที่ระยอง กิโลที่4เองนะครับแต่เจ็บมากกิโลที่10กว่าคนละเรื่องเลยเจ็บกันคนละแบบเลยนะครับคือมันจะทวีคูณนะครับแล้วการเจ็บนะครับอาการบาดเจ็บกับอาการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราแค่เจ็บอย่างเดียวมันทำให้ heart rate เราขึ้นมันทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมทุกอย่างนะครับก็เป็นสิ่งแรกเลยแล้วกันนะก็คือ ควรรักษาตัวเองให้เจ็บ ควรรักษาตัวเองให้หายก่อนนะครับถ้าเจ็บนะครับเป็นประเด็นแรกเลยนะครับผมไหนๆก็เข้าแล้วก็ไปเลยแล้วกันครับประเด็น2เลยก็คือผมให้สำคัญเกี่ยวกับท่าวิ่งนะครับ ท่าวิ่งนี่สำคัญมากนะครับเราจะไป 42 เนี่ยท่าวิ่งถ้าเกิดท่าที่เป็นท่าที่คุณไม่สบายนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆเลยนะยก ถ้าช่วงเวลาสมมติว่าคุณเวลาเดือน2เดือนเนี่ยประมาณเดือนถึง2เดือนเนี่ยคุณปรับท่าวิ่งเนี่ยยากครับนะควรหาท่าวิ่งที่สบายสำหรับคุณนะคุณหาเลยท่าไหนก็ได้ที่ว่าสบายนะครับรู้สึกสบาย อาจจะตรงกับทฤษฎีบ้างไม่ตรงก็แล้วแต่นะมันเป็นแต่ละคนท่าไม่เหมือนกันนะผมจะเป็นคนมีท่าของผมเหมือนกันคือแบบเป็นท่าที่สบายนะครับ แต่ว่าก็แนะนำนะไม่ใช่ท่าที่สบายแต่ว่าทำให้ร่างกายบาดเจ็บอันนั้นก็ไม่เอานะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันคือขอให้เป็นท่าที่สบายแล้วไม่ทำให้บาดเจ็บเลยนะเพราะว่าเราวิ่งไกลนะครับถ้าท่าที่ไม่สบายเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะไปไกลสมมติเราไปวิ่งไปเกร็งไปเนี่ยมันจะทำให้เราเหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งควรมีท่าวิ่งสัก2ท่าอย่างน้อยนะ ทำไมต้องมี2ท่า ก็ สลับครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราวิ่งไกลอ่ะ วิ่งท่าเดียวเลยเราไม่ใช่พวกอีลีทไม่ใช่พวกฟิตนะครับเวลาซ้อมก็น้อยนะครับวิ่งก็ห่วย แล้วมึงวิ่งท่าเดียวไปตลอดทั้ง Marathon ผมว่ามันต้องเปลี่ยนมากนะเมื่อยครับอาจจะเปลี่ยนสรีระการวิ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อทำให้ สบายขึ้นยกตัวอย่างผมจะวิ่งแล้วผมจะเหมือนเหวี่ยงเหมือนสลัดน่องนะครับเหวี่ยงปุ๊บปุ๊บปุ๊บนิดหนึ่งให้มันแบบ กล้ามเนื้อมันคลายปุ๊บปุ๊บนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้เทคนิคผมนะแล้วก็มีก้าวยาวก้าวสั้นอะไรเงี้ยทำให้จะบอกไงกล้ามเนื้อยืดเข้ายืดออกอะไรประมาณนั้นนะครับอันดับ3นะครับรองเท้าวิ่งนะครับผมว่ารองเท้าวิ่งสำคัญมากเลยนะสำคัญกว่าทุกอุปกรณ์เลยนะครับเสื้อกางเกงอะไรครับผมว่ารองเท้าผมให้อันดับหนึ่งเลยหนึ่งรองเท้านะครับต้องสบายนะครับไม่บีบรัดจนเกินไปนะถ้าเกิดจะไป42แล้วผมแนะนำนะควรใส่รองเท้าที่จะวิ่งแข่งอะซ้อมเลยครับ ซ้อมก่อนสักเดือนหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดเราไม่อยาก ใช้รองเท้าคู่นี้มากก็ก่อนสัก1เดือนเนี่ยจะแข่งเนี่ยควรใส่รองเท้าคู่ที่จะไปลงแข่งเลยครับ สำหรับผมแนะนำนะเป็นวิธีของผมนะคือใช้รองเท้าคู่ที่จะแข่งเลยครับ มันจะมีความเคยชินครับเราไม่ใช่นักวิ่งขาแรงอีลีทอะไรเงี้ยเราวิ่งให้เคยชินมากกว่าดีกว่ากับรองเท้านะครับจะได้รู้ประสิทธิภาพของรองเท้าด้วยลงหน้าลงหลังลงอะไรเงี้ยมันช่วยเราได้มากแค่ไหนสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับรองเท้าควรเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะอันต่อไปนะครับคือการซ้อมนะครับ การซ้อมยกตัวอย่างวันนี้เลยผมเพิ่งซ้อมมาเสร็จเลยนะ 18K นะ จริงๆน่าจะได้ถึง 20K แต่ ต้องหยุดเพราะว่าอย่างที่บอกครับเริ่มเจ็บอาการที่เจ็บเริ่มมาผมหยุดเลยครับเพื่อไม่ให้เจ็บต่อนะครับการซ้อมพยายามอย่าโหมหนักจนเกินไปให้เกิดอาการเจ็บนะครับไม่ควรโหมหนักจนเกินไปนะอย่าคิดโอ้ยใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วโอ้ยเหลือ1เดือนเหลือ2ทิศเหลือ1ทิศโหมหนักไม่ดีนะครับควรตั้งเป้าไว้สักนิดนึงว่าเราจะวิ่งหนักครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เหมือนผมเนี่ยจะวิ่งหนักครั้งสุดท้ายก่อนสักประมาณ อาทิตย์ครึ่งนะครับ หนักของผมนี่ก็คือประมาณการ long run สักประมาณ 15 โลบวกไปนะครับ 18 โล 20 โลอะไรก็ว่าไปนะครับ วิ่งคือวิ่งครั้งสุดท้ายแล้วผมก็จะเบาลงมา ถึงเวลาจะมีน้อยแต่ไม่ควรโหมจนทำให้ร่างกายเจ็บ หรือว่าโหมจนแบบกล้ามเนื้อมันจะบอกไงไม่ happy อ่ะกล้ามเนื้อเครียดนะครับ มัน ไม่ส่งผลที่ดีนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย อันต่อไปก็เป็นการซ้อมอีกเหมือนกันนะครับผม การซ้อมนะครับ ถ้าเกิดคนอยากจะ มีกำลังนะ เวลามันน้อยอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างบางทีบางคนมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ย ผมจะใช้เทคนิคการอย่างนี้ ผมอาจจะวิ่งเร็วก่อนนะครับ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วก่อนแล้วผมก็ไปวิ่งช้าเพื่อแบกนะครับ แบกความหนัก ไว้ช่วงท้ายอะไรเงี้ยไม่ได้ทำทุกครั้งนะบางครั้งนะครับ คือแบบต้องการความหนักหน่วงหน่อยก็ เฮ้ยร่างกายโอเควันนี้ร่างกายโอเคหลับพักผ่อนโอเคอยาก หนักหน่อยผมก็แบกเลยผมก็อัดเร็ว แล้วก็ไปแบกช่วงท้ายๆมันจะ สะใจมากครับ <laughs> ล้าได้ทีเดียวเลยนะ อันนี้คือเทคนิคการซ้อมของผมนะนี่ฝากไว้นิดนึงการกินนะ คือเวลาซ้อม ผมมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไม่กินนะครับ คือไม่ตอนซ้อมไม่กินเจล ไม่กินเจลลี่ ไม่กินอะไรทั้งนั้นนะครับ ซ้อมกินน้ำอย่างเดียวคือ รู้สึกว่าไม่กินอะไรเลย มันทำให้ผมไปได้ไม่ไกลนะ แล้วผมซ้อมช่วงเย็นเลยนะ ช่วงเย็นผมคือ ช่วงผมซ้อมมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับอาหารมื้อเย็นนะคราวนี้มันก็ทำให้ผมหิว ก็รู้สึกว่าไม่ดีนะ อันนี้เป็นประสบการณ์มาแชร์กันคือ ก่อนซ้อมกินกล้วย หรือว่ากินเจลอะไรก็ได้สักหน่อยนะครับ สมมุติเราวิ่งไกลเนี่ย8 โลเราควรกินอีกนะ เพราะว่าผมเคยลองแล้วมันทำให้เราล้าจนเกินไปนะ ไม่ใช่เป็นผลดีนะ ถ้าเกิดเรากินนะครับ เกิดเรากินมันจะทำให้เราซ้อมได้ไกลขึ้นเลยนะครับผมเราจะมีประสิทธิภาพในการซ้อมมากขึ้นนะครับผมบางทีลองเปลี่ยนการซ้อมเป็น จับระยะเวลานะว่าสมมติว่าเราวิ่งได้ 4 ชั่วโมงนะครับเราวิ่งได้4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงแล้วแต่ลองคำนวณว่าเราจะวิ่งสักกี่ชั่วโมง แต่ไม่ต้องกำหนดนะว่ากี่กิโลอะไรลองกำหนดชั่วโมงนะครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะเราต้องอยู่ในสนามเนี่ยกี่ชั่วโมง สมมุติว่ายกตัวอย่างผมเนี่ย สักประมาณ5 ชั่วโมงนะ ผมต้องอยู่ในสนามนะ5 ชั่วโมงเนี่ยผมอาจจะต้องซ้อมสัก2 ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยอะไรเงี้ย จะต้องวิ่งให้ได้สัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยคือวิ่งวิ่งวิ่งบ้างมีเดินเล็กๆบ้างอะไรเงี้ยให้กล้ามเนื้อมันกระตุ้นนะครับก็จะช่วยได้นะเพื่อให้ เขาเรียกอะไร endurance นะผมก็ไม่มีภาษาจะบอกไงไม่มีภาษาเทคนิคเยอะนะแชร์กันแบบง่ายๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับก็เป็นการเวลาวิ่งนะครับจริงๆอ่ะลอง ลืมนาฬิกาไว้บ้าง ลอง สังเกตว่าตัวเองเหนื่อยแค่ไหนหายใจเหนื่อยสักประมาณไหน เราจะมีแต่ละคนจะมีขึ้นอะไรจุดสตอครับ คือความเหนื่อยแค่นี้แม่งไปได้ไกลเลย มึงสามารถไปได้ 50-60 โลแล้วก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะความเหนื่อยแค่นี้ สามารถไปได้เรื่อยๆถ้าเกิดเหนื่อยแค่นี้มึงสามารถไปได้20 โลเหนื่อยแค่นี้สามารถไปได้อะไรเงี้ยลองจับจุดนี้ครับลองจับจุดนี้ลองสะบัดนาฬิกา record ไว้ดีครับดีแต่ว่าให้จับความรู้สึกจาก การเหนื่อยของตัวเองก่อนอันเนี้ยจะดีมากเลยแล้ววิ่งมันจะไม่ทรมานนะครับมันจะไปเหมือนไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมก็พยายามปรับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตอนต้นปีผมไปซ้อมวิ่งเร็วมานิดนะแต่ก็ยังไม่เร็วนะครับ <laughs> ก็ยังไม่เร็วนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่งานพัทยานะครับ 42K นะ ไปดูซิว่าจะจบหรือไม่จบนะครับผมซ้อมมาได้2ครั้งแล้วนะ2ครั้งแล้วครั้งแรก 15K ครั้ง2 18K ก็อาทิตย์นี้พยายามจะซ้อมให้ได้3ครั้งนะครับเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ซ้อมนะครับให้เวลาครอบครัวนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก่อนแข่งก็อีกนิดนึงแล้วกันก่อนแข่งนะบางคนเว้นแค่วันหนึ่งหรือ2วันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมเว้นประมาณ 2-3 วันนะผมต้องการ fresh นะครับให้ร่างกาย fresh นะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับดีกว่าโห ซ้อมวันศุกร์แล้วก็เสาร์ไปอาทิตย์ เช้าวิ่งอย่างเงี้ยบางทีร่างกายมันยังไม่ recover ดีอย่างเงี้ยครับผมต้องการร่างกายสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากไว้ด้วยนะครับ Skaterrun สวัสดีครับ